สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Climate Change Power รายการที่จะร่วมเป็นแรงผลักดันให้ทุกคนร่วมกันรักโลกค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉัน โสภิตาสุรพินิจจะเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องวิถีชีวิตของชนเผ่าที่เปลี่ยนไปเพราะเขื่อนค่ะ พื้นที่ในหุบเขาโอโมนะคะ ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเอธิโอเปีย เป็นบ้านของผู้คนจำนวน สองแสน คนนะคะ ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านตลอดริมแม่น้ำโอโม ที่คดเคี้ยวนะคะ เป็นระยะทาง ห้าร้อย ไมล์ ผ่านที่ราบสูงไปสู่ทะเลสาบเทอร์คานาค่ะ ในชายแดนเคนยา ทะเลสาบทรายที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ภูมิภาคนี้นะคะ เป็นพรมแดนสุดท้ายของแอฟริกาค่ะ ที่ยังไม่ถูกรุกราน โดยการล่าอาณานิคมของชาวยุโรป ที่ซึ่งภาพลักษณ์ของชนเผ่าผู้แต่งแต้มสีทั่วตัวนะคะ มาพร้อมกับพิธีกรรมสยองขวัญ ปัจจุบันนะคะ ก็กลับกลายเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวค่ะ ให้มาสัมผัสประสบการณ์ความเป็นแอฟริกา ซึ่งหาไม่ได้ในทวีปอื่นค่ะ ในปี สองพันแปด นะคะ โครงการก่อสร้างเขื่อนกีเกลกีเบสาม ก็เริ่มต้นขึ้นค่ะ และเปลี่ยนชีวิตของเกษตรกร ฟาร์มปศุสัตว์ แล้วก็ชาวประมงที่แต่เดิมนะคะ พึ่งพาการไหลตามธรรมชาติของแม่น้ำโอโมสำหรับการหาเลี้ยงชีพ ปัจจุบันนะคะ พวกเขาเนี่ยต้องเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนอาหาร แล้วก็ความทันสมัยที่รัฐบาลนะคะ มอบให้กำลังคุกคามดินแดนของบรรดาชนเผ่าค่ะ เขื่อนนะคะมีความสูงถึง แปดร้อย ฟุต หรือว่าประมาณ สองร้อยสี่สิบ เมตรค่ะ แล้วก็เป็นเขื่อนที่มีความสูงมากที่สุดในทวีปแอฟริกา โรงไฟฟ้าพลังน้ำนะคะ ที่ได้จากเขื่อนเนี่ยก็ช่วยเพิ่มปริมาณกำลังการผลิตไฟฟ้าของเอธิโอเปียขึ้นเป็น สอง เท่าค่ะ เขื่อนนะคะเริ่มเปิดใช้งานจริงเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันสิบห้า ค่ะ การมีเขื่อนนะคะก็ช่วยชะลอการไหลของแม่น้ำโอโมลงค่ะ แล้วก็ยุติน้ำท่วมที่ปกตินะคะจะเกิดขึ้นปีละ สอง ครั้ง ซึ่งส่งผลให้เกิดดินตะกอนอันอุดมสมบูรณ์นะคะไปด้วยแร่ธาตุเนี่ย เมื่อภัยแล้งนะคะเกิดขึ้นฝูงวัวก็ถูกบังคับให้ย้ายถิ่นฐานค่ะ เพื่อหาทุ่งเลี้ยงสัตว์ที่เหมาะสมแทน ด้านผลการเกษตรท้องถิ่นเองก็ลดลงนะคะในช่วงที่ยากลำบากนี้ ความแห้งแล้งที่เกิดขึ้นกับฤดูฝนในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะคะ ส่งผลให้สถานการณ์ยิ่งแย่ลงค่ะ เขื่อนนะคะก็ยังส่งผลกระทบต่อระดับน้ำในทะเลสาบเทอร์คานาค่ะ แล้วก็กระทบต่อการทำประมงท้องถิ่นอีกด้วย เมื่อเขื่อนถูกสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รัฐบาลเอธิโอเปียก็เช่าพื้นที่ขนาดใหญ่ของชนเผ่านะคะ เพื่อให้บริษัทต่างชาติเนี่ยเข้ามาตั้งโรงงานผลิตน้ำตาลแล้วก็ฝ้ายค่ะ ในขณะที่บางชนเผ่านะคะ มีแผนที่จะย้ายถิ่นฐาน เจ้าของโรงงานเหล่านี้ก็จ้างคนในหมู่บ้านเพียงน้อยนิดเท่านั้นค่ะ เพราะว่าคนงานส่วนใหญ่ก็เดินทางมาจากนอกหุบเขานั่นเอง และนี่นะคะก็คือผลกระทบจากการสร้างเขื่อนค่ะ ที่ทำให้ชนเผ่าเหล่านี้นะคะ มีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไป ส่งผลให้พวกเขานะคะ ต้องมีการพลัดถิ่น แล้วก็ย้ายถิ่นฐานเกิดขึ้นค่ะ ครั้งหน้านะคะ รายการ Climate Change Power จะมาพูดถึงวิกฤตปัญหาของโลกในด้านใด อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ